สรุป Live update เวอร์ชั่น สองจุดหก เกม ZenlessZoneZero ในชื่อตอน บทเพลงย้อนฝันแห่งวันวานทำการเปิดตัวกลุ่มไอดอลเดบิวต์วงใหม่แห่งเมืองนิวอิดิดูพร้อมกับแฟนคลับแบงบูใหม่ เนื้อเรื่องใหม่ gameplay และกิจกรรมใหม่ ของแจกสุดเยอะแยะ และระบบปรับปรุงคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ทั้งหมดนี้จะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปไล่เรียงกันไปแบบเร็วๆกันได้เลยในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับทุกคน ผมโก zodasa วันนี้ผมจะมาสรุปเนื้อหากิจกรรมไลฟ์อัปเดตเวอร์ชั่น สองจุดหก เกม ZenlessZoneZero ในชื่อตอนบทเพลงย้อนฝันแห่งวันวาน งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เนื้อเรื่องใหม่ โดยเนื้อเรื่องของในตอนนี้เนี่ย Proxy จะได้กลับมาที่ Sixth Street บ้านอันแสนอบอุ่น และได้มาพบกับสมาชิกของ Live House Error สี่ศูนย์สี่ ที่จะเป็นวงไอดอลชื่อ Angel of Delusion จับพลัดจับผลู Proxy ก็จะได้ไปเป็นผู้ช่วยของวงไอดอลวงนี้ด้วย ในขณะเดียวกัน Proxy ก็จะได้รับงานจากกรมตำรวจให้มาช่วยเรื่องการตามหาจักรกลอัจฉริยะ ที่ทำการแอบแฝงตัวอยู่ในสังคมตอนนี้เนี่ยให้หน่อย เรื่องราวทั้งสองอย่างนี้จะอลเวงชวนปวดหัวแค่ไหน เดี๋ยวเราต้องไปติดตามกันต่อได้ในเนื้อเรื่องหลัก ในชื่อตอนเพลงย้อนฝันแห่งวันวานกันนะครับ agent ใหม่สำหรับ agent ใหม่ใน patch นี้จะเป็นการมาของสมาชิกวง Angel of Delusion อย่างน้อง Sunna และน้อง Aria นะครับ โดยน้อง Sunna จะเป็นตัวละคร agent rank S ธาตุกายภาพสาย support มีความสามารถคือการเปิดใช้งาน Ether Wheel สามารถ buff Attack ให้กับทีมได้ ส่วนเพื่อนร่วมทีมนะครับ หากเป็นสายโจมตีรุนแรงหรือธาตุผิดปกติ น้อง Sunna ก็จะทำการให้ตัวคูณ damage เพิ่มเติมให้ด้วย โดย skill ของน้องนะครับก็จะเกี่ยวกับการแปะ mark รูปแมวนะครับที่เกิดจากตัวคล้ายๆ slime ที่ไปเกาะบนตัวศัตรูนั่นแหละส่วน skill ท่า ultimate นะครับก็จะเป็นการเอาค้อนเนี่ยมาบ้องหัวศัตรูรัวๆนะครับ ส่วนสมาชิกอีกคนนึงนะครับก็จะเป็นน้อง Aria จากวงเดียวกันเลยนะ น้อง Aria จะเป็นตัวละคร agent rank S ธาตุอีเทอร์ สายธาตุผิดปกติ น้อง Aria จะเป็นตัวละครประเภท ตัว damage ธาตุผิดปกตินะครับ มีความสามารถในการชาร์จโจมตีทำให้เกิดเอฟเฟกต์ Abloom ได้ และหากทำให้ศัตรูติดสถานะ stun ได้เนี่ยเอฟเฟกต์ Abloom ก็จะเกิดขึ้นได้อีกด้วย skill ของน้อง Aria จะเกี่ยวกับการเรียกกองเชียร์นะครับที่มาชูไฟแท่งเนี่ยลงในสนามยิ่งมีกองเชียร์เยอะเท่าไหร่ ตัวน้องก็จะยิ่งเก่งนะครับ ส่วน skill ultimate นะครับน้อง Aria จะทำการเปลี่ยนร่างเป็นร่างหุ่นยนต์นะทำการยิงธนูหัวใจใส่ศัตรูก่อนที่จะทำการกลิ้งหลุนๆไปกระโดดกระแทกใส่ศัตรูรัวๆสามครั้งนะครับ สำหรับน้อง Sunna และน้อง Aria ก็จะมีชุด costume มาด้วยนะครับคนละหนึ่งชุดนะ แต่ว่าต้องเสียตังค์ซื้อนะครับ โดยน้อง Sunna จะมาในชุดของ maid นะ ส่วนน้อง Aria จะมาในชุดของแบบเป็นสีดำสีชมพูนะครับแบ็คพริงนะ และในเมื่อผมพูดถึงเรื่องชุดแล้วนะครับ ก็ขอแถมไปด้วยอีกคนนึงก็แล้วกันนะ กับชุด costume ของพี่หมีเพนยี่ฮูนะครับ ที่จะเป็นชุดแจกฟรีจากการเล่นกิจกรรมนะครับ ก็จะเป็นชุดเชฟหมีกระทะทองพร้อมกับตะหลิวทองด้วยนะครับผม ตู้กาชาใหม่ ตู้กาชาในเวอร์ชันนี้ก็จะแบ่งเป็น สอง phase เช่นเคยนะครับ โดยใน phase แรกก็จะเป็นรอบของน้อง Sunna มาคู่กับการ rerun ของอาจารย์ยี่ซวน ส่วน agent rank A นะครับก็จะเป็นรอบของน้องคอรินกับพี่บิลลี่นะ ใน phase ที่ สอง ก็จะเป็นรอบของน้อง Aria กับตัวละคร rerun อย่างยูซึฮะ ส่วน agent rank A ก็จะเป็นรอบของอันทอนกับเซต ส่วนตู้กาชา W Engine ก็จะเป็น W Engine ประจำตัวนะครับของตัวละคร rank S ประจำตู้นั้นๆนะครับ แล้วก็ตู้กาชาแบงบูก็จะเป็นตู้กาชาแบงบูใหม่ที่จะเป็นแบงบูแฟนคลับนะครับ ที่จะมาช่วยชูแท่งไฟ มอบ buff นู่นนี่นั่นให้กับตัวละครในทีมนะครับ ของแจกฟรี ต่อไปมาดูในส่วนของของแจกฟรีกันสักหน่อยนะ ก่อนที่จะไปดูในเรื่องอื่นกันต่อๆไปนะครับ เริ่มจากของขวัญพิเศษสำหรับสมาชิก Internaut ซึ่งจะได้รับทันทีเมื่อสำเร็จ quest อะไรก็ตามนะครับ ในเวอร์ชัน สองจุดหก หรือใช้พลังงานตามที่กำหนดนะครับ ในแต่ละวันก็จะเป็นการสะสมแต้มคะแนนความคืบหน้าเอามาปลดล็อกรับของรางวัลในตัวกิจกรรมนี้นะครับ ซึ่งของรางวัลใหญ่นี้เนี่ยมันก็จะมีแพ็ครายเดือนแบบพิเศษแจกเอามาด้วยนะ ถ้าเกิดเข้าใจไม่ผิดนะครับ ก็สามารถแลกรับกันได้นะ ต่อไปเป็นแครอททองคำนำโชคสมปรารถนาทำการ login เกมในแต่ละวันเพื่อลุ้นรับโชครับตราแบงบู เพื่อร่วมแบ่งปันรับโพลิโครมที่มียอดรวมสูงสุดมากถึง สี่พัน ล้านโพลิโครมนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยเราก็ต้องร่วม login เกมไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พยายามทำเงื่อนไขเพื่อรับแต้มตาแบงบูออกมานะ เพื่อจะไปแบ่งปันนะครับ ไอตัวเนี่ยไอของรางวัลโพลิโครมที่จำนวนสูงสุดถึง สี่พัน ล้านโพลิโครมเนี่ยมาแบ่งปันให้กับเรานั่นเอง ต่อไปเป็นกิจกรรม login เกมนะครับ แจก Encrypted Master Tape คูณ สิบ อันนี้แจกเป็นประจำอยู่แล้ว ซึ่งจะตามมาด้วยกิจกรรม login เกมแจกเหรียญบูปองคูณ สิบ อันนี้ก็เช่นกันนะครับ ก็จะแจกมาในทุกๆ patch เป็นปกตินะครับ แล้วก็ในช่วงเวลานี้นะครับ เกิดใครนะครับ เพื่อนๆคนไหนเนี่ยสุ่มได้สมาชิกของวง Angel of Delusion นะครับ ก็จะได้รับของตกแต่งอุปกรณ์นำทางนะครับของเรานะ ก็จะเป็นพวกพวงกุญแจเอ่ยธีมหน้าจอของโปรแกรมเอ่ยแล้วก็วอลเปเปอร์ส่วนตัวเอ่ยนะครับ กิจกรรมประจำ patch ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมประจำ patch ในเวอร์ชัน สองจุดหก นี้กันบ้างนะครับ เรามาเริ่มกับกิจกรรมแรกนะครับ กับกิจกรรมชื่อ การประสานเสียงณห้วงฝัน มาเป็นผู้ช่วยให้กับกลุ่ม AngelsofDelusion ทำการแข่งขันฝ่าฟันออดิชั่นของวงไอดอลเพื่อรับของรางวัลเป็นชุดใหม่ของ agent แพนยี่ฮูนะครับ แล้วก็ cosmetic ใหม่เป็นหัวม้าของ Proxy แล้วก็ของรางวัลทั่วไป ต่อไปเป็นกิจกรรม เรื่องราวแห่งแรงดึงดูด ไปดูหนังโรงกับเราคนรู้จักทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ไปด้วยกัน รับของรางวัลเป็นรูปโปรไฟล์ใหม่ ฉายาใหม่ และของรางวัลทั่วไป ต่อไปกิจกรรม แชะศึกลวงตา ไปลง dungeon ตีมอน แล้วก็ถ่ายรูปเอาช็อตเท่ๆมาอวดกัน กิจกรรมนี้มาพร้อมกับฟิลเตอร์ใหม่ สติ๊กเกอร์แต่งรูปใหม่ให้เลือกใช้กัน กิจกรรมนี้แจกของรางวัลเป็นอุปกรณ์ปรับจูน และของรางวัลทั่วไป กิจกรรมต่อไปกิจกรรม โชคลาภมาเยือน เป็นกิจกรรมรับอังเปาจากเพื่อนๆและคนรู้จัก กิจกรรมนี้แจกของรางวัลทั่วไป ต่อไปกิจกรรม นักสะสมการ์ดคะแนนเต็ม เป็นกิจกรรมจากสมาคม เอช เอ นะครับ เพิ่มเติมจากกิจกรรมฟาร์มของคูณสองนั่นเอง โดยเมื่อทำการจบกิจกรรมฟาร์มของคูณสองไปแล้วเนี่ย ก็จะมีการเปิดการ์ดเพิ่มเติมนะครับ เพื่อรับของรางวัลเพิ่มเติม จากของสมาคม เอช เอ เนี่ย ของรางวัลในกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะเป็นการแจกของรางวัลทั่วไปนะครับ และเพิ่มเติมนะครับเป็นกิจกรรมเว็บไซต์นะครับ เป็นกิจกรรมชื่อ Angel of Delusion อยู่ในระหว่างการฝึก เป็นกิจกรรมนอกตัวเกมนะครับที่ต้องไปเล่นในเว็บไซต์ เป็นการเล่นมินิเกม เตอร์ติส เพื่อรับของรางวัลเป็นนามบัตรใหม่และของรางวัลทั่วไป Gameplay ใหม่ เดี๋ยวเรามาดู gameplay ใหม่ของกิจกรรมนี้นะครับ ประจำ patch สองจุดหก กันนะ เริ่มจากการเปิดแผนที่ใหม่นะครับ เป็นแผนที่ Live House Error สี่ศูนย์สี่ ที่จะให้เราผู้เล่นได้เข้าไปเดินเล่น ได้เข้าไปทำกิจกรรมในแผนที่นั้นกัน การปรับ gameplay ใหม่ของ สอง ตัวละคร agent อย่างฮารุมาสะและไลคอนนะครับ ให้ทั้งสอง agent นี้มีความสามารถที่เก่งมากขึ้น มีการปรับปรุงใหม่ของคอนเทนต์ endgame อย่างการจำลองจุดวิกฤต ที่ทำการเปลี่ยนเส้นทางเลือกให้มีน้อยลง มีฉากจบน้อยลง และเพิ่มของรางวัลเมื่อสำเร็จคอนเทนต์ endgame นี้ในระยะวันที่กำหนดของตัวเกมนะครับ มีการปรับคอนเทนต์ endgame ใหม่นะครับของคอนเทนต์ endgame Hollow Zero โดยการเพิ่มอุปกรณ์และบททดสอบสำหรับ สอง agent ใหม่จากวง Angel of Delusion เพิ่มโหมดใหม่นะครับที่จะจัดทีม agent สี่ คนจากปกติ สาม คน โดย agent คนที่สี่เนี่ยจะทำหน้าที่เป็น Support Attack ช่วยจู่โจมให้กับทีมในสนามนะครับ การปรับปรุงระบบ ในที่สุดเราก็มาถึงหัวข้อเกือบจะสุดท้ายแล้วนะครับ กับการปรับปรุงระบบนะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปไล่เรียงกันเร็วๆเลยนะครับ เริ่มจากเพิ่มกรอบรูป เพิ่มฟิลเตอร์ เพิ่มสติ๊กเกอร์ใหม่สำหรับโหมดถ่ายรูป เพิ่มความเร็วในการสรุปผลในการผ่านด่านนะครับ ให้มีความเร็วมากยิ่งขึ้น ปรับปรุงระบบการพัฒนาตัวละครให้สามารถดูง่าย และสามารถดูได้ว่าเราจะมุ่งเน้นการพัฒนาไปทางด้านไหน ก็จะมีการจัดหมวดหมู่รวบรวมให้เห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น และมีการปรับผลการแสดงความสำเร็จของระบบ เอช ดี ดี ให้ Proxy ได้เห็นว่าบทไหนสำเร็จไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ และก็เก็บตกนะครับ กิจกรรมออฟไลน์อื่นๆนะครับ ได้แก่กิจกรรมประกาศ live stream ในวันที่ สิบหก มีนาคมนี้ของวง AngelsofDelusion มีการแสดงคอนเสิร์ตนะครับ ตามประเทศต่างๆนะ ก็มีการเริ่มขายบัตรกันแล้วด้วย แล้วก็มีการ collab กับร้านค้าต่างๆ ซึ่งรายละเอียดนี้เนี่ยก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของสรุปเนื้อหากิจกรรม Live update เวอร์ชั่น สองจุดหก เกม ZenlessZoneZero นะครับ เนื้อหานี้ก็แบบลดลัดตัดทอนเอาแบบด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเลยนะครับนะ ไม่รู้ว่ามันขาดตกบกพร่องหรือผิดพลาดประการใดถ้าเพื่อนๆรู้เพื่อนๆเห็นก็สามารถมาคอมเมนต์มาชี้แนะกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากการหากเพื่อนๆชื่นชอบในผลงานของผมแล้วแล้วก็เพื่อนๆสามารถทำการสนับสนุนผมได้ง่ายเลยนะครับ โดยการกดไลค์กด Subscribe หรือจะมาคอมเมนต์แนะนำติชมพูดคุยกัน ก็สามารถทำได้นะครับสำหรับวันนี้ผมโก zodasa ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนจนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บาย